ปลาข่อนนาเด้อพี่น้อง
ปลาโคปลาโค
Wow.
ปลาข่อนนา มีปลาเข็งปลาขอนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายต่อ
เออไปถ่ายเลย
โอ้โห
มันเยอะแยะเลย
เนี่ยเกี่ยวข้าวมันอยู่ในนานะครับ นี่
โอ้ย
พันปลา อู้ได้เยอะมากเลย
พี่ต้องเอานี่อีก เข้มถึงเลย
หัวระเอ้ย
เพิ่งไปมาเมื่อกี้อีกนี่ได้เพิ่มอีก
Wow.
โอ้เก่งมากเก่งมาก
อู้ปลาขอมีตัวใหญ่เลย
โอ้เก่งมากเก่งมาก
ปลาช่อนอะ
โอ้ขอบใจมากขอบใจมาก
ปิดน้ำ
มันรู้จักแบ่งนะเทนนะมันรู้เรื่องนะ
ปลา
Yes
นู่นยายทงได้จังเกือบไอ้นั่นแล้ว
อย่าต้องสู้เด็กไม่ได้บอกว่างั้น
ยายทงจะแต่ปลาหมอว่า
ไกลๆเนี่ยทอดอร่อย
นี่ต้องได้แต่ปลานี่นี่
ได้ตั้งปลาหมอ
ฉัน
ปลาช่อนตัวเล็กๆยายขอมัน
โอ้โห
ยายขอ
นี่แต่
นี่แสดงว่ามันอยู่ตาม นี่โอ้โห
เออนั่นแหละ
นี่มันจับแล้วมันก็แบ่งให้ยายมันนะเนี่ยเด็กน้อย
มันแบ่ง ให้เองนั่นน่ะ
เด็กน้อยนี่บ้านเฮานี่ครับ
นี่จะไปทำอะไรกินลูกทอดเหรอย่าง
ทำเปะซะ
ต้มก็ได้
เปะซะอร่อยปลาช่อน เปะซะปลาช่อนอร่อย
ไหนนู่นจะเก็บของไปช่อน
เราเอาไปจุ่ม
วันนี้ไปพากันไปทำอะไรมาเลอะแต่โคลนเลย
อ๋อไปนั่งเก็บกระดาม
โดดหมดเลยเนี่ย
เก็บกระดามมา ไหนกระดามมันเป็นยังไงหน้ามันเป็นยังไง
กระดามเป็นนี่เลยค่ะ
ไหนดูเอามาให้ดูหน่อยดิมันเป็นยังไงกระดาม
กระดามมันเป็นแบบนี้
โอ้ทำไมมันตัวมันใหญ่แท้
Wow.
กระดามมันก็
ต้นคำนู่น
นี่ใช่ไหม
สวย
ปลาอยู่นู่น
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยว
โอ้มันชื่อกระดามใช่ไหมกระดามทำไมมันตัวใหญ่
โอ้ตัวเล็กจริง
กระดาม นี่กระดามนะครับ
จับเลย
เขาเรียกว่ากระดามตัวใหญ่มากเลย
เอาครุมาใส่
เห็นมันรู้ไหมครับเมื่อกี้โอ้นี่โอ้โห
แล้วเอาแต่ไกลเนี่ย
จับได้เยอะขนาดนี้เลยนะฮะ
ใช่ปลาเยอะแยะเลยใส่หม้อลูกมันกระโดดออก
Wow.
มีปลาขาวด้วย
เดี๋ยวมันเปียกของอย่าตึบหมด
โอ้โห
อย่าตึบเขาจะเอาทอด
เนี่ยพอตะบ้านอะไรนี่ดูนายเนี่ยโอ้โห
ปลาผมเอาปิดน้ำเลยนาย
เนี่ย เลือดได้โคน
ปิดน้ำให้เขาเลย
นี่หัวหน้าเขาอยู่นี่ หัวหน้าชื่ออะไรครับ
เป็นครับ
อันนี้มันชื่อเทน อันนี้มันชื่อเทนนะ นี่เทนอยู่นี่
ก็ดู
โอ้โหได้เยอะมากเลย เก่งมากเลย
ไปเยอะจัง
ปลาช่วงนี้มันนะพี่น้อง
แต่ไกลเนี่ย
เมื่อกี้เขาเกี่ยวข้าวนะ แล้วมัน เด็กเขาไปจับเนี่ย มีแต่ปลาขอใหญ่เลยพี่น้อง มีทั้งเล็กทั้งใหญ่เลย ปลาช่วงนี้มันนะครับ
มา
ย่างเนี่ยอร่อย
โอ้ยรวมหมดแล้ว
โอ้โห
เอาอะไรถังแล้ว
เยอะมาก เนี่ยฝีมือคนจับ 2-3 คนเนี่ย
เองไม่ขายก็ปาไปแบ่งกันไปอายายล้างให้เฉยๆ
เอาไหนบุ๊กก็เอาประกัน
ไม่เอาหรอกมันดินยายมีแล้วปากไรมันเล็กขี้เกียจทอดมันเปลืองก่อนนะ
มัน
โอ้
นี่มาดูเจ้าของครับพี่น้อง เกี่ยวเสร็จก็ทำกับข้าวให้
ทำตำเลี้ยง
คนที่มาช่วยนะครับ ขายก็ขายวันนี้หยุดงานนะครับแกก็ขายปกติอะไร แกเกี่ยวข้าวตรงนี้นี่
เอาแม่ตามาชิมก่อนป่ะ หน้าข้างในครัวก็มีน้ำอ่ะ
คนมาช่วยเยอะแยะเลยนะครับนี่มีแต่คนมาช่วยก็พักกินข้าวเที่ยงกันนะครับ
แม่ตาชิมดูก่อน
นี่เยอะแยะเลยฝั่งนี้ก็มี
ต้องขาดอะไรเลย
นี่ครับ อันนี้พักกินข้าวเที่ยงนะครับ
เค็มไหม
มันเค็มนะหวานแล้วพอแล้ว ไม่ใช่เพราะว่า
ปกติแกก็เป็นแม่ค้าอยู่แล้วนะครับขายหลายอย่างเลย
นั่นแหละ
บางวันก็ส้มตำบางวันก็ลอดช่องนะครับเนี่ย
แล้วมันหายอะไร มัน
วันนี้แกเกี่ยวข้าว
ทำยังไงนะ
ตอนนี้ก็ทำกับข้าวให้
ต้องใส่น้ำ
โชเฟอร์กินข้าวพักเข้าพักกินข้าว
น่ากินเลย ส้มตำน่า
ใส่สองจาน
อือหือ
กิน
ใส่สองจานไหมจ๊ะ
ใช่สองจาน
โอ้โหน่ากินมากเลยครับเดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้โห
รีวิวส้มตำ
เด็ดมากครับ
เดี๋ยวตำไม่เผ็ดอีกครกหนึ่ง
อันนี้เขาเรียกตำอะไรครับ
อันนี้ตำ
ตำมั่วตำ
ตำหมูยอ
มั่วตัว
ซั่ว
ตำหมูยอ
โอ้โหแบบน่ากินมากพี่น้อง
เดี๋ยวตำ
นี่